สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับ Nutcharat เรียนภาษาสเปนไปพร้อมๆกันอีกแล้วนะคะวันนี้นุชจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะจากคำถามที่เพื่อนๆได้ถามมาว่าเราควรจะเลือกสามีหรือคู่ครองหรือแฟนประเทศไหนดีนะคะวันนี้นุชจะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะก่อนอื่นเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับสำหรับเพื่อนๆนะคะแล้วเราจะได้ชมคลิปต่อๆกันไปอีกนะคะ วันนี้นุชจะมาเข้าเรื่องเลยนะคะนุชจะไม่เปรียบเทียบถึงประเทศใดๆทั้งนั้นนะคะนุชจะมาแนะนำประเทศประเทศหนึ่งนะคะหากเพื่อนๆชอบเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้นะคะเอาละค่ะวันนี้นุชจะมาแนะนำประเทศสเปนนะคะ ซึ่งประเทศสเปนนะคะตั้งอยู่ในยุโรปนะคะ สภาพอากาศในประเทศสเปนนะคะก็จะดีตลอดปีนะคะไม่หนาวมากนะคะ หนาวอยู่ประมาณหก นะคะต่ำสุดคือหกนะคะหรืออาจจะน้อยกว่านั้นเป็นบางครั้งบางคราวนะคะนุชได้มาอยู่ที่นี่ประมาณหกถึงเจ็ดปีแล้วนะคะก็รู้สึกว่าสภาพอากาศดีมากนะคะไม่หนาวมากนะคะหนาวพอดีพอดีนะคะก็มีบางครั้งที่มีการผิดปกตินะคะก็จะติดลบบ้างนะคะ หิมะ หิมะไม่ตกทุกที่นะคะตกเป็นบางที่นะคะหากเราชอบเที่ยวหิมะเราก็สามารถนะคะนั่งรถไปเที่ยวหิมะได้นะคะพระอาทิตย์จะส่องแสงทั้งปีเลยนะคะ ไม่มีครึ้มและฝนตกเหมือนประเทศอื่นๆนะคะประเทศอื่นๆเหมือนนุชได้ยินเขาเล่ามาว่าหนาวมากแล้วก็จะมีอากาศที่พระอาทิตย์ไม่ค่อยส่องแสงเท่าไหร่นานๆทีพระอาทิตย์ออกนะคะก็จะมีฝนตกนะคะด้วยนะคะ อย่างประเทศสเปนค่ะ แสงแดดออกมาให้อบอุ่นตลอดเวลานะคะแล้วก็ฝนตกก็ไม่บ่อยค่ะไม่มีหน้าฝนนะคะ ค่ะต่อมาเราจะมาพูดถึงอาหารนะคะ เดี๋ยวเรื่องผู้ชายเราไว้ข้างหลังเดี๋ยวเรามาพูดกันนะคะเราจะมาพูดถึงอาหารนะคะอาหารที่ประเทศสเปนหาทานง่ายนะคะเช่นผักผลไม้นะคะผักผลไม้ก็อย่างที่นุชได้บอกแล้วว่ามีอากาศที่ดีนะคะก็จะสามารถปลูกผักผลไม้พวกเราก็จะได้ทานผักผลไม้ในราคาถูก และก็สดๆกันนะคะแล้วก็ปลานะคะพวกปลาเราก็จะได้ทานปลาสดๆกันนะคะตลาดนะคะ พูดถึงตลาดนัดนะคะตลาดนัดที่ประเทศสเปนก็คล้ายประเทศไทยนะคะเขาก็จะวางแผงข้างถนนนะคะเหมือนบ้านเราเลยค่ะก็จะมีวันตลาดนัดเราก็ไปชมไปดูเลือกซื้อของได้เลยนะคะ ทุกอย่างนะคะคล้ายๆประเทศไทยค่ะต้นไม้ดอกไม้ก็มีมากนะคะที่คล้ายประเทศไทยสภาพอากาศคล้ายประเทศไทยมากค่ะเช่นหน้าร้อนคล้ายมากเลยนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงคนที่นี่นะคะคนที่ประเทศสเปนนะคะเขาจะไม่มานั่งนินทากันนะคะเหมือนประเทศเรานะคะเขาจะไม่สนใจว่าคุณจะเป็นอย่างนั้นคุณจะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาจะไม่มาซื้อรถซื้อบ้านแข่งกันนะคะ ต่อมาจะมาพูดถึงจะทำ ธุรกิจธุรกรรมอันใดนะคะ ทุกๆคนจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ สื่อสารทางโซเชียลอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะไปหาหมอก็ต้องนัดก่อนนะคะ จะไปทำธุรกิจธุรกรรมใดๆก็ช่างนะคะ เราจะต้องนัดก่อนทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะไปกันนะคะ ต่อมาเราจะมาพูดถึงผู้ชาย ผู้ชายนะคะ ผู้ชายเป็นยังไง ผู้ชายนุชว่าผู้ชายที่นี่ก็มีหน้าตาหล่อหล่อเหลาเหมือนกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ก็จะมีนิสัยที่ เขาเรียกว่าอะไร รัก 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 รักนะคะ ผู้หญิงไทยชอบแน่นอนค่ะ เราจะมาพูดถึงหากเขาได้รักเราแล้ว ตัดสินใจที่จะอยู่กับเราแล้วนะคะ เขาก็จะซื่อสัตย์กับเรานะคะ ไม่มีเล็ก ไม่มีน้อยนะคะ ไม่มีเล็ก ไม่มีน้อยเลยนะคะ แต่ถ้าเขายังเป็นแฟนเรา ยังไม่ได้ตัดสินใจที่อยู่กับเรา แค่เป็นแฟนคบกันนะคะ อันนี้ก็อีกแบบนะคะ เขาถือว่าเรื่องเซ็กเป็นเรื่องฟรีเซ็กนะคะ เขาก็อาจจะมีคุยกับคนอื่นบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะอยู่กับเราตลอดชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจตรงนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงผลเสียนะคะ ผลเสียผลเสียนะคะ ก็คือการทำกิจกรรม ประธานอภัยนะคะ การทำเอกสารต่างๆนะคะ ก็จะเชื่องช้านะคะ ที่ประเทศนี้นะคะ ทุกครั้งก็จะชอบพูดว่า mañana mañana หรือมากกว่า mañana ไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนว่า วันต่อๆไปวันต่อๆไปทำกิจกรรมอันใดกับเอกสารเราก็ต้องรอนะคะ ไม่ใช่เหมือนบ้านเราไปแล้วก็ไปแล้วได้ใบมาเลยค่ะ ไม่มีที่นี่ต้องรอนะคะ รอเท่านั้นนะคะ คือผลเสียมันไม่ได้เสียนะคะ แต่เพียงผลที่เราไม่ชอบเราก็เลยเรียกว่ามันเป็นผลเสียนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลัง มองหาแฟนและเลือกประเทศอยู่นะคะ นุชขอแนะนำประเทศสเปนนะคะ เป็นประเทศที่ค่อนข้าง คล้ายๆประเทศไทยเรานะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะเอาละค่ะ วันนี้นุชต้องขอลาไปก่อน เพราะนุชต้องไปรับลูกชายที่โรงเรียนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงจะ ครึ่งแล้วค่ะ จะได้ไปรับลูกชาย แล้วก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์ด้วยนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะกดแชร์ด้วยก็ได้เลยนะคะ นุชเต็มใจที่จะให้เพื่อนๆ แชร์ประสบการณ์และ สิ่งต่างๆที่นุชได้เรียนรู้แล้วก็ประสบการณ์มานะคะ ให้เพื่อนๆทุกๆคนได้รับฟังกันนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ นะคะ อาจจะเป็นประโยชน์ได้บ้างนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้พูดยาวแล้วนะคะ ถึงเวลาจริงๆแล้วนะคะ ขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ